ครับสวัสดีครับ ผมอำนาจ เรืองไพศาล วันนี้จะมารีวิวหลังบ้านนะครับ ติดตามชมได้เลยนะครับ จะพามาดูบวบ อันนี้มะรุมนะครับ ต้นมะรุมกำลังออกดอก ออกผล นี่บ่อปลา ผมจะพาเดินดูไปเรื่อยนะครับ อันนี้ต้นขนุน มันจะมืดสลัวๆเลยนะครับพี่น้อง อันนี้บวบ บวบเหลี่ยม บวบเหลี่ยม กำลังเริ่มออกดอกแล้วนะครับ ขึ้นร้านแล้ว เป็นหน่วยเล็กนี่ ผมจะให้ดูนะครับ บวบ บวบ กำลังออกฟักเล็ก ออกดอก ยอดเขาเริ่มขึ้นหน้าร้านไปแล้ว ดูไปเรื่อยๆ ยอดแตกแขนง ปุ๊ก ปุ๊กมาจากไหนปุ๊ก ฮะ มาจากไหน นี่กำลังออกฟักเล็ก เดี๋ยวผมจะพาเดินดูไปเรื่อยครับ รอบๆ ท้องฟ้าเย็นปลอดโปร่ง ก้อนเมฆปกคลุมนิดหน่อย นี่มันเทศ ต้นกล้วย สวนเกษตรพอเพียงนะครับ ผมพาดูไปเรื่อย กำลังแตกยอดออกผลใหม่ ตอนนี้ ดูต้นกล้วยน้ำว้า เดี๋ยวพาไปดูขนุนหนัง จะพาไปดูขนุนหนังอีก หน่วยเขาจะโตขนาดไหนละ มันจะมืดหน่อย แต่ก็พอมองเห็น โอ้ย เริ่มตัวละ 3 โลละ 3 โล อันนี้ ลูกออกที่โคน ผมจะพาเดินดูรอบๆ เนี่ย บรรยากาศหลังบ้าน ตอนเช้าๆ ดูกล้วย ดูกล้วย อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้า ออกผล อันนี้ต้นตะไคร้ปลูกไว้ทิ้งไว้ครับ ยังไม่แตกกอใหญ่ บรรยากาศกำลังดี นี่นะ เป็นเกษตร ปลูกอันนั้นบ้าง อันนี้บ้าง ผมปลูกไปเรื่อยครับ <coughs> กำลังขึ้นละ บวบ บวบ อันนี้ด้านนี้ก็เป็นสาลี ผมปลูกอย่างละแถว นี่หน่วยก็เล็กๆ หน่วย เห็นไหมครับ สาลี ไหนแม่ ไว้ก่อน โอ้ เขาออกดอกหน่วย หน่วยกระดึบสิแง่เลย นี่ หน่วยกระดึบเขาสิแง่เลยเนี่ย ฮะ ครับ สวัสดีครับ ผมอำนาจ เรืองไพศาล กดแชร์ กดไลค์ด้วยนะครับ คลิปหน้าผมถ่ายดูใหม่นะครับ สวัสดีครับ